มา คลานมา
มึงเก่งเปิดหน้ากับกูเนี่ย ไอ้สัตว์
มึงไอ้สัตว์
อนุทินให้กองทัพจัดการชายแดนให้เต็มที่ ไม่ต้องสนเขมรฟ้องผู้นำโลก นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย ได้ออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่จังหวัดสระแก้ว โดยมอบหมายให้กองทัพเป็นผู้ดูแลและดำเนินการ พร้อมยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่าน ไม่ต้องกังวลต่อการที่นายกกัมพูชาจะฟ้องผู้นำโลก เพราะว่าผู้นำทุกประเทศต้องรักษาผลประโยชน์ของตนเองอยู่แล้ว ล่าสุดกองทัพเตรียมรถน้ำจีโน่ 10 คัน พร้อมเข้าสลายม็อบเขมรที่บ้านหนองหญ้าแก้วแล้ว
โห นะครับพี่น้อง ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินนะพี่น้อง นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ประเทศไทยนะพี่น้อง เอาจริงนะ ถือว่าท่านเนี่ยสั่งการเลยนะ ให้คนที่อยู่แนวหน้าเนี่ย ทหารที่อยู่แนวหน้านำรถไอ้ 10 คันนะ เป็นรถจีโน่ที่สลายการชุมนุมที่ได้มาตรฐานสากลเลยนะ คนเหล่านี้กระจิกกระจ้อยนี่คือตุยแน่นอนนะ ถ้าคนไหนไม่หลบก็คือตุยแน่นอน คือคนไทยเนี่ยเอาจริงแล้วนะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือทหารไทยบาดเจ็บนะพี่น้อง เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยก็คือโดนด่า โดนสาปแช่งเนาะ ไม่ให้เกียรติเลย เพราะวันนี้นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยพี่น้อง หมดความอดทนนะ สั่งการอย่างเด็ดขาดนะ ให้ปกป้องเนาะ ความสำคัญของประเทศเนี่ยให้ได้มากที่สุดเนาะ วันนี้นำรถจีโน่ นั่นก็คือรถเป็นการพ่นไอ้แก๊สนะพี่น้อง แก๊สน้ำตานะ ซึ่งไม่ได้ใช้เป็นกระป๋องแล้วนะเนาะ ใช้เป็นรถเลย ทีนี้ใครเข้ามาตุยแน่นอนเนาะ นะ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าใครเข้ามาใกล้ๆ เนี่ยตุยแน่นอน ถ้าใครไม่อยากตุยก็คือไม่ต้องเข้ามาเนาะ นี่คือแนวคิดนะของคนฉลาด เขาก็ไม่ต้องเข้ามาเนาะ แต่ถ้าคนโง่ก็คือเข้ามา แล้วถ้าในกรณีนี้นะ คุณไปประท้วง ไปประท้วงกับใคร บ่าวยอดพูดได้เลยว่า คุณต้องไปประท้วงกับฮุนเซนนะ ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะ คุณกดดันฮุนเซนสิเนาะ ให้ไกล่เกลี่ย ให้คุยกันลงตัวนะ ว่าพื้นที่เป็นของใครกันแน่ เป็นของไทย 100% นะ สมมติว่าฮุนเซนก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้พวกคุณ ให้ที่พักของพวกคุณ อันนี้คุณยังไปนอนอยู่ตามไอ้ทุ่งนาเนาะ ไปนอนอยู่ในเต็นท์รถ เดี๋ยวบ่าวยอดขึ้นให้ นี่คือสภาพนะพี่น้องนะ สภาพคนไปประท้วงนะ สภาพการเป็นอยู่ของคนไปประท้วงเนี่ย ดูสิ โอ้โห นะครับพี่น้อง เห็นแล้วก็คือหดหู่ใจนะ แทนที่จะไปดุด่าต่อว่าฮุนเซนนะ ที่ไม่ได้มีสถานที่นะพี่น้อง การเป็นอยู่ให้เนาะ คนไทยเนี่ยมีเครื่องมือครบแล้วนะเนาะ มาเห็นแบบนี้ก็ยิ่งสะใจขึ้นไปอีก ที่คุณน่ะโง่มาตลอดเนาะ ไม่ทำตัวให้มันดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่อยากได้ดีกว่านี้นะ อยากได้สถานที่ที่เป็นอยู่กันชีวิตที่ดีขึ้น ก็ควรที่จะไป เขาเรียกว่า ไปประท้วงฮุนเซนนะไม่ใช่ว่าประท้วงประเทศไทยนะแน่นอนว่าพื้นที่ตรงนี้นะใครเป็นคนรักษาใครเป็นคนออกคำสั่งนั่นก็คือสมเด็จเดโชฮุนเซนอยู่เบื้องหลังบอยศเชื่อนะว่าคนที่ไปประท้วงนี่ก็คือฮุนเซนอยู่เบื้องหลังฮุนเซนคือเขาเรียกว่าเป็นการที่ ให้แบบว่าให้ความหวังของชาวบ้านที่ไม่ได้เรียนหนังสือท่านผู้ชมนะให้ความหวังกับชาวบ้านที่ไม่ได้เรียนหนังสือ คุณไปสินะเดี๋ยวถ้าคุณไปแล้วฉันก็อาจจะเอาหลักฐานตรงนี้ มาตอบโต้กับคนประเทศไทยในพวกเสียมเนี่ยเนาะ คืออยากได้หลักฐานเพิ่มเติมอยาก เขาเรียกว่าอยากอะไร พ้องนะพี่น้องพ้องคนทั่วโลกเนาะ แน่นอนว่าจุดนี้ เนาะคุณก็มีจุดยืนของคุณแน่นอนแหละคุณก็ทำไปในทางของคุณนะแต่ประเทศไทยเนี่ย บอยศ เสียดายอย่างหนึ่งเสียดายที่มีเพื่อนบ้านนะพี่น้องเพื่อนบ้านที่ ไม่เคารพสัญญานะ ไม่ทำตามกฎ คือเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า ป่าเถื่อนสุดๆเนาะเอาชีวิตของคนเนี่ย เนาะด้วยการจ้างเงินแน่นอนว่าคนที่ไม่มีกินนะชาวบ้าน เขาก็ต้องทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะในวันนี้ก็คือ ส่งผลกระทบกับใครเนาะไม่ใช่ฮุนเซนนะ ก็เป็นชาวบ้านนี่แหละเนาะเป็นชาวบ้านนี่แหละชีวิตการเป็นอยู่ไม่ได้ดีขึ้นแต่พอวันนี้คือคนไทยก็คือสะใจแล้วนะที่จะได้ เครื่องมาทำลายการชุมนุมเนี่ยนั่นก็คือรถจีโน่เนี่ยที่บอกกันเลยพ่นนิดเดียวเนี่ยจูดเหมือนคล้ายๆว่า ถ้าดูนะก็จะเหมือนพ่นปวกเลยมันจะพูดอันนี้คือพ่นปวกอะพี่น้องเห็นไหม ก็จะพ่นไปตามชายแดนนะใครเข้ามาก็จะพ่นไปเหมือนเรามีน้ำยาเนาะเหมือนเรามีน้ำยาแล้วก็จะพ่นเหมือนฉีดปวกเลยพอทีนี้พวกคุณเข้ามาก็จะเป็นเหมือนปวกเลยเนาะโอ้บอยเห็นแล้วก็คือถามว่าสะใจไหมสงสารไหม ใจหนึ่งก็สงสาร แต่อีกใจหนึ่งอ่ะอีก 100% แหละสงสารมีแค่ 10% เนาะแต่ไม่สงสารเลยอ่ะคือเต็มร้อยถึง 90% เต็มร้อยเพราะว่าอย่างคลิปที่ให้ดูไปทั้งต้นเนี่ย ด่าคนไทยเนาะด่าทหารไทยด่าตำรวจไทยเจ้าหน้าที่ไทยที่อยู่ตรงนั้น นะด่าสารพัด แต่เขาก็ต้องยอมอดกลั้นนะแต่เพราะวันนี้คือความอดทนอดกลั้นเนี่ย มันได้หมดไปแล้ว นะ เพราะทีนี้มันจะมีแต่ความเข้มแข็งนะความเด็ดเดี่ยวเหนียวแน่น เข้ามาเพื่อจะ ทำลายการชุมนุมจะไม่ได้ลำบากอีกแล้วนะจะไม่ใช้กระสุนยาง แต่อย่างเดียวเนาะใช้ทุกอย่างเนาะแต่ไม่ใช้กระสุนจริงใช้กระสุนยางก็ถือว่าตุยเกือบตุยหลายรายแล้วเนาะคนที่รับบาดเจ็บก็ได้เงินชดเชยไปเนาะถือว่าเขาจะทำเต็มที่เนาะเพื่อสร้างภาพนะพี่น้องนะสร้างภาพให้ดูดีนะ สร้างภาพให้โดดเด่นเพราะฉะนั้น สิ่งที่บ่าวยอดเองนะได้เห็นในวันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะพี่น้อง ที่มีคำสั่งนะ ออกมา ที่มีคำสั่งเด็ดเดี่ยวเหนียวแน่นเนาะ ให้คนไทยเนี่ยชื่นใจนะ วันนี้คือจะได้ทำเต็มที่แล้วเนาะ ไอ้แก๊งแครอทเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ ไอ้แก๊งแครอทเนี่ยบ่าวยอดพูดว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้เห็นวันนี้นะ สิ่งที่จะได้เห็นต่อไปนี้คือเบบี้แครอทเนี่ย ร่วงนะ เหมือนปลวกแน่นอน เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบเหมือนยาฉีดปลวกนะพี่น้อง ก็จะเห็นไหมว่าเขาฉีดก็จะเป็นไอ้นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นฟองๆ ไปเนาะ มันก็ปลิวว่อนไปเหมือนกัน อันนี้รถไอ้จีโน่เนี่ยมันเป็นรถใหญ่ๆ นะพี่น้อง เพราะเหมือนแก๊งเบบี้แครอทเนี่ยนะ ก็จะเล็กๆ นะพี่น้อง ก็โดนฉีด ฉีด โดนแน่ แก๊งเบบี้แครอทเนาะ ถือว่าบ่าวยอดเห็นแล้วก็คือสะใจนะ สะใจเลย พูดได้เลยว่าสะใจที่คนไทยเอาจริงแหละ เขาไม่อ่อนข้อแล้วนะ คือทำเต็มที่ ทำทุกอย่างเพื่อประเทศไทย รักษาอธิปไตยของประเทศไทยไว้นะพี่น้อง ถือว่าจะเป็นการที่ได้เห็นนะพี่น้อง สิ่งที่เหนียวแน่นเด็ดเดี่ยวนะ คนไทยทำจริงนะ เขาไม่อ่อนข้อแล้วนะเนาะ เขาจะทำเต็มที่เพื่อประเทศไทย เพื่อประเทศชาติของเขานะเนาะ เขมรขแมร์เข้ามาเลย วันนี้เจอดีแน่นอนนะพี่น้อง เอา สำหรับทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้นะพี่น้อง ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้คลิปนี้บ่าวยอดขอพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ